นี่คือหมูปิ้งที่ผมสั่งมาใช่ไหมครับ ทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะครับ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าท่านประธานจะกินหมูปิ้งข้างทางแบบเนี้ย ฉันว่ามันไม่เหมาะสมกับตำแหน่งเลยนะคะ
นี่คุณครับ ที่ผมเรียกพวกคุณมาในวันนี้ ก็เพราะว่าผมจะเลื่อนตำแหน่งการทำงาน พวกคุณทำงานให้กับผมได้ดีนะครับ โดยเฉพาะคุณไอซ์ คุณได้ทำงานที่ได้รับมอบหมายจากผมเป็นอย่างดีนะครับ คุณเหมาะสมกับตำแหน่งนี้
ปัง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 ขายดีดีขายดีขายดี หมูปิ้งไหมจ้าหมูปิ้งไม้ละ5 บาทเลยจ้า ไม้ละ5 บาทสดๆใหม่ๆเลยจ้ะค่ะ
นี่เธอ ควันหมูปิ้งเธอเนี่ยช่วยพัดไปทางอื่นได้ไหม มันมาโดนชุดฉันเนี่ยชุดฉันเหม็นสาบหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ มันห้ามไม่ได้ค่ะคุณมันก็ไปตามลมอะค่ะ
ห้ามไม่ได้เหรอ ห้ามไม่ได้แกก็ย้ายไปขายที่อื่นสิ ฉันต้องเดินไปทำงานผ่านทางนี้ทุกวันอะ กลิ่นมันมาโดนตัวฉันฉันไม่ชอบ
แต่ฉันก็ขายมาอยู่ที่นี่นานแล้วนะคะแล้วพนักงานในบริษัทเนี้ยก็กินหมูปิ้งของฉันตลอดถ้าจะให้ฉันย้ายอะจะให้ฉันย้ายไปขายที่ไหนคะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่ามันเหม็นอะ นี่ ก็ได้ แกคอยดูนะ ว่าถ้ามีการเปลี่ยนผู้บริหารเมื่อไหร่เนี่ย แกได้ออกไปจากที่นี่แน่ เสียลม เหม็นก็เหม็นร้อนก็ร้อน
ไม้ละ5 บาทจ้า
อืม เออคุณเอกคะคุณเอก
ครับผม
คุณเอกว่าผู้บริหารคนใหม่เนี่ยเขาใจดีไหมคะคุณเอก
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะป้า ก็น่าจะใจดีมั้ง
เนาะฉันก็ภาวนาอย่างนั้นแหละ
ผู้บริหารคนใหม่น่ะใจดี แต่ฉันไม่ได้ใจดีนะป้า ถ้าใครทำผิดเนี่ยฉันจะไล่ออกให้หมดเลย
อ้าวคุณไอาย ไปอารมณ์เสียที่ไหนมาครับ
ไม่มีอะไรหรอก ป้าวันนี้ทำความสะอาดห้องประชุมหรือยังเนี่ย
คะ โอ้
บ่ายเนี้ยผู้บริหารคนใหม่จะมาแล้วนะ
เอาอุ๊ยคุณป้าลืมนะคะงั้นป้าขอตัวไปทำความสะอาดก่อนนะคะ
ไปสิ
ค่ะค่ะค่ะขอโทษค่ะ โอ๊ย ก่อนนะ
ไม่บอกก็ไม่ทำ
ใช่
อ่ะแกก็ทำงานแกไปสิเอก พูดมากอยู่ได้
ครับครับ
แต่ละคน
หมูปิ้งไหมจ้าหมูปิ้งไม้ละ5 บาทเลยจ้า ข้าวเหนียวก็มีนะจ้าข้าวเหนียวร้อนๆจ้า หมูปิ้งไหมจ้าหมูปิ้งไม้ละ5 บาทเลยจ้า หมูปิ้งไหมจ้าคุณ
ฮัลโหลครับ
เออคุณคะ เงินคุณตกอะค่ะ คุณคะ นี่ของคุณนะคะคุณ เงินคุณตกอะค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะครับ โห ถ้าไม่ได้คุณเนี่ยผมคงแย่แน่ๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเก็บได้เนี่ยผมว่าผมคงไม่ได้เงินคืนนะครับ
โอ้ย ฉันไม่เอาไปหรอกจ้าเงินอันเนี้ยคงสำคัญกับคุณมาก
ใช่ครับเพราะว่าเงินเนี่ยผมต้องไปซื้อของให้กับลูกค้า แต่ถ้าเงินนี่หายไปเนี่ยผมคงแย่แน่ๆเลย ว่าแต่หมูปิ้งนี่น่ากินจังเลยนะครับ
สักไม้ไหมจ้าอร่อยนะจ้า
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยช่วยเอาหมูปิ้งชุดเนี้ย ไปส่งให้กับบริษัทลิขิตกรรมนะครับผมเหมาหมดเลยครับ
จริงเหรอคะ หมดเลยนะจ๊ะ
ครับผม งั้นเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บที่รถก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน แล้วคุณเนี่ยบอกว่าเอาหมูปิ้งน่ะมาให้กับประธานคนใหม่
ได้จ้ะขอบคุณนะจ๊ะ
ครับ
หืมป้าเช็ดฝุ่นตรงนี้หน่อยสิฝุ่นเยอะเลยเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะคุณ นี่ใช่ไหมคะ
เช็ดให้มันสะอาดสะอาดหน่อยให้มันคุ้มค่าแรงหน่อยสิ ระวังนะอย่าให้มันแตก
ค่ะคุณ
ลีลาอยู่นั่นแหละเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะคุณ
ถ้าเสร็จแล้วก็ออกไปได้แล้วป่ะ
ค่ะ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 
เกะกะ
บ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้
ขอโทษนะคะ นี่ แกกล้าเอาหมูปิ้งมาขายที่บริษัทฉันเหรอ
แต่ว่าท่านประธานสั่งไงคะ
ประธานสั่ง นี่เธอจะบ้าหรือเปล่าท่านประธานคนใหม่ยังมาไม่ถึงเลยจะสั่งได้ไง
จริงๆนะคะ
ที่เนี่ยฉันเป็นคนดูแลทั้งหมด อย่ามาอ้างประธานอะไรเลย
แต่ว่า
แต่อะไรฮะ ท่านประธาน ใครเขาจะมากินหมูปิ้งแบบนี้ฮะ เนี่ย ไม่มีใครเขากินหรอก
ทุกคนครับ นี่ประธานคนใหม่ครับ คุณบี
อุ๊ย สวัสดีค่ะท่านประธาน
นี่คือหมูปิ้งที่ผมสั่งมาใช่ไหมครับ ทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะครับ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าท่านประธานจะกินหมูปิ้งข้างทางแบบเนี้ย ฉันว่ามันไม่เหมาะสมกับตำแหน่งเลยนะคะ
นี่คุณครับ คุณพูดแบบนี้เนี่ย คุณให้เกียรติผมบ้างนะครับ
ก็ฉันก็แค่พูดไปตามที่ฉันคิดอะค่ะ นี่เธอถ้ามันไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเธอก็ออกไปได้แล้วป่ะเขาจะประชุมกัน
เดี๋ยวก่อนคุณ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณอยากทำงานที่บริษัทนี้ไหมครับ แต่ถ้าคุณอยากจะทำงานที่นี่เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้คุณทำนะครับ
นี่มันอะไรกันคะ คุณจะให้อีแม่ค้าหมูปิ้งเนี่ยมาทำงานร่วมกับพวกเราเหรอคะ
ใช่ครับ ผมอยากจะทำหมูปิ้งเนี่ยส่งออกทั่วโลกครับ
ทั่วโลกเลยเหรอคะ แค่ขายหมูปิ้งเนี่ยนะ สาขาเดียวก็เอาให้มันรอดกันเถอะ
แล้วคุณจะทำไมล่ะครับ ถ้าคุณไม่อยากทำเนี่ย คุณก็ลาออกไปสิ
ก็ได้ ฉันไม่อยากทำหรอกนะไอ้บริษัทห่วยๆแบบเนี้ย ฉันเนี่ย เรียนจบถึงปริญญาเอกมีคนต้องการตัวฉันเยอะแยะ ฉันขอลาออก เฮ้ย หลบสิ เกะกะจริงๆเลย
ไอ
คุณเอกครับ คุณไม่ต้องไปตามหรอกครับ ไอ้ประเภทคนแบบนี้เนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รอดหรอกครับ คุณเป็นอะไรมากไหมครับ
อ๋อสบายมากค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เออเอกเป็นไงบ้างอะสบายดีไหม
เอกสบายดีแล้วไอล่ะเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ฉันตกงานอยู่อะดิ นี่ตั้งแต่ฉันลาออกจากบริษัทนั้นนะ ฉันก็เข้าเข้าออกออกบริษัทอื่นตลอดเลยอะ ฉันทำงานได้ไม่เกิน6 เดือนเลยนะ ว่าแต่ที่นั่นอะ ผู้บริหารคนเก่าหรือว่าคนใหม่อะ
คนใหม่ใจดีมากเลยโบนัสก็ดีสวัสดิการก็ดีเออแล้วไออ่ะจะกลับมาทำงานไหมล่ะ
งั้นก็ดีเลย เดี๋ยวฉันจะลองไปสมัครดูนะ
โอเคไว้เจอกัน
โอเค
นี่ไอ เดี๋ยวแกนั่งรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อน เดี๋ยวรอท่านประธานจะมาสัมภาษณ์เอง
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราขอแฟ้มมากัน โอเค
ฝากด้วยนะ
นี่คุณอายหรือเปล่าคะที่จะมาสัมภาษณ์งาน
ใช่ค่ะ เออแต่นี่คุณนะคะ แม่ค้าขายหมูปิ้งใช่ไหม เธอยังเป็นพนักงานที่บริษัทนี้อยู่อีกเหรอ
ค่ะทำงานที่นี่ตั้งแต่วันนั้น
ก็ดี เธอก็จะได้เป็นลูกน้องฉันไง พอต่อไปเนี้ยฉันจะกลับมาเป็นผู้จัดการที่นี่
อ้าวคุณฟ้า ยังไม่สัมภาษณ์งานอีกเหรอครับ นี่ครับประวัติของคุณอายครับ
นี่เอก อย่าบอกนะว่า
ใช่ครับ นี่ประธานบริษัทมายาชีวิต คุณฟ้ารุ่ง
เออ
ถ้าจะทำงานที่นี่ฉันว่าตำแหน่งผู้จัดการไม่เหมาะกับเธอ คงจะมีแต่
ตำแหน่งอะไรคะ
ตำแหน่ง
เลขาใช่ไหมคะเลขาฉันก็ทำได้นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ พนักงานขายหมูปิ้งตอนนี้ หมูปิ้งของเราเนี่ยมีมากกว่า 2,000 สาขาอยู่ในปั๊มแล้วนะคะคุณทำได้หรือเปล่าถ้าทำไม่ได้ก็เชิญไปสมัครงานที่อื่นนะคะแต่คุณอย่าลืมนะว่างานสมัยนี้มันหายาก ยิ่งคนไม่มีความอดทนแบบนี้ทำที่ไหนก็ยากหรอกค่ะ รู้ไหมคะขายหมูปิ้งเราก็ต้องมีสติในการปิ้งไม่งั้นมันจะไหม้ก่อนที่มันจะสุกไม่งั้นมันก็จะไม่อร่อยไม่น่ากิน เห็นไหมว่าขายหมูปิ้งเนี่ยก็ต้องใช้สติเหมือนกันทุกอาชีพไม่มีอาชีพไหนกระจอกหรอกค่ะทุกงานก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญความชำนาญไม่ต่างกันหรอก เอาเป็นว่าถ้าคุณตกลงเนี่ย ก็ตามเข้ามาในห้องสัมภาษณ์เนาะ
ฉันไปขายหมูปิ้งเนี่ยนะ
ใช่ไหม
ก็สวยนะแกสวยกว่าลิงนิดนึง
อ่ะอีนี่
โอ้ยวันนี้อากาศดีแล้ว
เออ ดูสิ มาแต่เช้าเอาแฟ้มมาให้เจ้านายแต่เช้าเลยเนาะ
เห็นคุณบีชมไม่ขาดปากเลยนะ ว่าทำงานดีแล้วก็ทำงานเก่งอะ
ให้ทำงานไปเถอะฉันละเบื่อให้ฉันพักผ่อนบ้างเถอะทุกวันเนี่ยทำงาน ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตจะบ้าตายอยู่แล้วโอ้ยอะไรก็ไม่รู้
ไหนอะ ตัวแกก็ยังเป็นตัวหัวก็ยังเป็นหัวอยู่นี่
ไออีนี่เปรียบเทียบปะล่ะ โอ้โหนี่ก็
แกก็ทำให้ได้สู้เขาดิ
โอ้โหแค่นี้เยอะกว่ามันอีก ให้พักบ้างเหนื่อย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยวันๆ
วันนี้จะกินอะไรดีนะเย็นนี้
คุณไอซ์ครับ งานที่คุณไอซ์ให้ทำเสร็จแล้วครับ
อ๋อ อืมโอเคเรียบร้อยดีมากเลยอ่ะ
ครับ
อ่ะ พี่ฝากอันนี้หน่อยเอาไปทำต่อให้หน่อยนะแต่ว่างานนี้พี่รีบต้องรีบเอาไปส่งคุณบีตอนเย็นนี้
ได้ครับ ครับ ได้ครับ
อย่าเพิ่งไป ขนมจ้ะ
ขอบคุณมากครับ
เอาไปกินนะ
ครับผม
อืม เรียบร้อยดีมาก สบายแล้ววันนี้ ว้าย อุ้ยน่ากิน อันนี้ก็น่ากิน คุณบีคะนี่แฟ้มงานค่ะ และนี่ขนมร้านอร่อยไอไปซื้อมาให้คุณบีเลยนะคะ ต่อแถวตั้งนานกว่าจะได้เลยนะคะเนี่ยคุณบีลองชิมดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า
ขอบคุณมากนะครับคุณไอซ์
อุ๊ย ทำไมโต๊ะคุณบีรกจังคะเดี๋ยวช่วยจัดให้นะคะ
ไม่ต้องหรอกนะครับคุณไอซ์ผมขอบคุณมากนะครับ ไหนดูซิมีอะไรมั่ง
เนี่ยร้านเนี้ยเขาบอกว่าอร่อยมากคุณบีต้องลองชิมให้ได้นะคะ
โอ้โห ขนมของคุณไอซ์นี่น่าทานมากเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมมองคุณไม่ผิดจริงๆนะครับที่รับคุณเข้ามาทำงานที่นี่
หน้าที่และความรับผิดชอบเป็นหลักการทำงานของอายุแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ถ้าเกิดว่าคุณบีมีอะไรให้ช่วยหรือว่ามีเอกสารอีกเรียกได้เลยนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ ว่าจะไปซื้อขนมมาให้คุณบีอีก
ได้ครับ
ค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ครับผม
แกจัดโต๊ะอะไรของแกเนี่ย
ใส่ไฟไง
ป้าจ๋ากาแฟแก้วหนึ่ง
จ้ะ
ฮัลโหล เออมึง ตอนนี้กูมาฝึกงานได้งานที่นี่โคตรดีเลยว่ะ เออ เออ ให้เงินเดือนเด็กฝึกงานด้วย อย่างเจ๋งอ่ะ กูมีตังค์ติดกระเป๋าใช้ตลอดเลย เออ โอเคแค่เนี้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยออฟ บริษัทนี้เขาให้เงินเดือนเด็กฝึกงานด้วยเหรอวะ
คุณบีน่าจะให้ละมั้ง
มันแปลกๆปะวะ
ที่ผมเรียกพวกคุณมาในวันนี้ ก็เพราะว่าผมจะเลื่อนตำแหน่งการทำงาน พวกคุณทำงานให้กับผมได้ดีนะครับ โดยเฉพาะคุณไอซ์ คุณได้ทำงานที่ได้รับมอบหมายจากผมเป็นอย่างดีนะครับ คุณเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ ครับผม
ดิฉันจะทำให้เต็มที่สมกับที่คุณบีไว้ใจเลยค่ะ
ตำแหน่งงานที่ผมจะให้คุณทำเนี่ย ต้องใช้ความรับผิดชอบแล้วก็ความอดทนเป็นอย่างสูง คุณต้องดูแลในทุกๆแผนกนะครับ
ตำแหน่งอะไรเหรอคะคุณบี
ก็ตำแหน่งแม่บ้านไงครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ต้องมีความอดทนสูง ต้องดูแลทุกๆแผนก
ฉันเป็นฝ่ายจัดซื้อนะคะคุณบี ทำไมถึงให้ฉันไปเป็นแม่บ้านล่ะคะ
เพราะว่าคุณต้องเริ่มจากการเป็นแม่บ้านก่อนครับคุณไอซ์ คุณต้องมีความรับผิดชอบ แล้วก็ทำงานด้วยตัวเองให้ได้ซะก่อน ไม่ใช่มาทำงานเพื่อประจบสอพอเอาใจผมอย่างนี้ คุณคิดผิดแล้วครับคุณไอซ์ ผมรู้นะครับ งานทุกชิ้นที่ผมให้คุณทำ คุณก็ไปให้เด็กฝึกงานทำต่อ คุณเริ่มจากการใช้เงินจ้างเด็กฝึกงานทำ คุณทำแบบเนี้ยมันทำให้เด็กฝึกงานของผมขาดความรับผิดชอบนะครับ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เวลาผมใช้งานอะไรเด็กฝึกงานนะครับ เขาไม่อยากทำให้ผมเลยครับ แต่สำหรับคุณไอซ์เนี่ยเขาทำให้ทุกอย่างเลย ที่แท้คุณก็เอาเงินจ้างเด็กฝึกงานนี่เองคุณไอซ์
ก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจนะครับคุณไอซ์ ว่าคุณจะรับตำแหน่งแม่บ้านนี้หรือเปล่า เพราะตำแหน่งที่เหมาะสมกับคุณในบริษัทของผมนี้ ก็มีเพียงแค่ตำแหน่งแม่บ้านตำแหน่งเดียวนี่แหละครับคุณไอซ์